ชาญก้าวมงคลนะครับ จากช่อง Horajarn Channel นะครับทริปนี้นะครับผมจะมา พาท่านผู้ชมนะครับมาที่นะครับ วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่ง เคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับของหลวงปู่มั่นนะครับ พระเกจิชื่อดังนะครับ ตามผมขึ้นมาเลยนะครับ
ที่นี่นะครับเป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ ทำบุญนะครับ และไหว้พระเสริมบุญนะครับ เพราะว่ามีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เคารพบูชาอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ โดยโซนนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่มีพระประจำวันนะครับ ทั้ง 7 องค์นะครับ ก็คือสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สามารถนะครับมาไหว้ปางถวายเนตรนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็สามารถไหว้ปางห้ามญาตินะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารก็สามารถมาไหว้ปางสายญาติ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันก็สามารถมาไหว้ปางอุ้มบาตรผู้กลางคืนก็ปางป่าเลไลนะครับ วันพฤหัสเนี่ยก็มาไหว้ปางสมาธิ วันศุกร์ก็มาไหว้ปางลำพึง วันเสาร์ก็สามารถไหว้ปางนาคปรกนะครับ รูปพระพุทธรูปจำลองทั้งหมดนะครับ ก็มีการแกะสลัก ที่ผาหินอย่างสวยงามนะครับ มายังสถานที่ซึ่งเคยเป็นที่ปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่มั่น ก็มาดู ดวงชะตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นกัน ปู่มั่นนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2413 นะครับ เมื่อมาตั้งดวงราศีนะครับ ดวงราศีจักรเนี่ยก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ อื่นมาดูคุณภาพของดวงดาวในดวงนี้กันก่อนนะครับ ในดวงชะตานี้นะครับ ถือว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นปัสสาวเกณฑ์และอัมพุทเกณฑ์กับดาวอาทิตย์ ดาวอังคารและดาวพุธนะครับ รวมถึงว่าดาวอังคารเนี่ยก็เป็นดาวเกษตรสลับเรือนกับดาวเสาร์อีกด้วยนะครับ เมื่อดูดาวพฤหัสเนี่ยในเรือนเมษถือว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งปัญญา ซึ่งปัญญาบริสุทธิ์เนี่ย ก็ทายพฤหัส ฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชค จึงหมายถึงว่าดวงนี้มีบุญบารมีเยอะและปัญญาเนี่ยจะนำความสำเร็จมาให้กับดวงชะตานี้นะครับ และยิ่งได้ดาวอังคารในราศีมังกร ซึ่งมีสภาพเป็นอุดอีกด้วยนะครับ จึงชี้ถึงความกล้าแข็งในการปฏิบัติทางปัญญาแบบจริงจัง สุดๆนั่นเองนะครับ อันนำไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดนะครับ โดยดาวเสาร์เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวอังคารเนี่ย ทำให้ดวงชะตานี้สามารถใช้ปัญญาความเพียรสุดๆเอาชนะความทุกข์ความโศกจากดาวเสาร์ได้นั่นเองกอบกับเมื่อดูดาวอาทิตย์ในเรือนมังกร ถือว่าจะหมายถึงการเป็นนักปฏิบัตินักอนุรักษ์นิยมจริงจังมีความเพียรในตัวเองเป็นเลิศนะครับ อีกทั้งดาวพุธในเรือนมังกรก็จะหมายถึงความฉลาด ความเฉลียว คิดแล้วทำได้เก่งแบบมีหลักมีเกณฑ์นั่นเองนะครับอันที่จริงแล้วนะครับดวงพระชะตานี้มีอะไรดีๆมากมายเยอะแยะไปหมด อธิบายแต่เพียงพอมาแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่จบนะครับ มาดูโซนต่อไปกันดีกว่านะครับโซนต่อไปเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือ เป็นประติมากรรมที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับก็สามารถมาไหว้ขอพรจาก องค์หลวงปู่ทวดที่นี่ได้เช่นกันนะครับ และ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น บริเวณที่เกี่ยวกับ พระพุทธบาทจำลองนะครับในบริเวณนี้นะครับ บริเวณพระพุทธบาทจำลองเนี่ย ก็จะมีบาท เรียกว่าตั้งอยู่ภายใน รอยพระพุทธบาทจำลองอยู่หลายใบด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละใบนั้นนะครับก็เขียนข้อความที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นว่าหากได้อยากได้พรข้อไหนนะครับก็ต้องพยายามโยนเหรียญเพื่อให้เข้าภายในบาท นั้นนะครับอย่างเช่นอยากเลื่อนตำแหน่ง ในหน้าที่การงานเนี่ยก็ต้องพยายามโยนเหรียญให้เข้ากับบาทที่เขียนว่า เลื่อนตำแหน่ง หรือเจ็บป่วยอยู่ก็ต้องพยายามโยนเหรียญให้เข้าบาทที่เรียกว่าหายโรคเป็นต้นนะครับนี้นะครับบริเวณนี้นะครับยังมีพระพุทธรูปปางนาคปรก พระพุทธชัยราชาเนี่ยมาให้ท่านสักการะขอพรอีกด้วยนะครับ
ที่พระปางนาคปกเป็นพระประจำวันของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ก็ไม่ควรพลาดด้วยกันทั้งปวงที่จะมาสักการะท่านนั่นเอง
ของของตอนนี่มันมาขาดเลยพี่น้องเนาะ
ถัดจากโซนนี้นะครับก็จะมีพระพุทธสีห
คือเข้าไปบ้านนั่นบ้านนี่
ไสยาสนะครับ
นะครับเพิ่นเอาอันนั้นเอาอันนี้ให้โอ้ยเอามาแพร่ขาดทุ่งให้
หรือ พระ เขาเรียกพระนอนปางพระนอนเนี่ยซึ่งเป็นพระประจำวันของคนเกิดวันอังคารนะครับฉะนั้นคนเกิดวันอังคารเนี่ย
เอาของที่ลึกให้มันดีใจเลย แต่นี่คือกันครับวัดถ้ำผาแด่นผู้ใดมาวัดถ้ำผาแด่นมีโอกาสได้ร่วมสร้างศาลาน้ำกันบุญเท่าก็ได้
ก็ควรมาไหว้สักการะพระพุทธสีหไสยาสเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ควรพลาดตามภาพเนี่ยจะเห็นความใหญ่โตมโหฬารขององค์พระท่าน
แต่ที่สำคัญก็คือพระอาจารย์ประกรณ์กันตาวิโลท่านก็มีน้ำจิตน้ำใจให้ สำหรับคนที่ทำบุญ 20บาทก็ได้ 100 บาทนี่ได้เป็นตะกรุดเลยนะครับตะกรุดมหาโชคเมตตาคาดแคล้วปลอดภัย
วันนี้บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นศาลาร่วมบุญนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปในบริเวณด้านในศาลาเนี่ย ก็จะเห็นนะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับนำมาทำเป็นเสานะครับซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับและใน นี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับหินทรายให้ไหว้สักการะอีกด้วยนะครับ
ขึ้นมา
นอกจากนี้นะครับยังมีหินสีทองคล้ายพระธาตุอินแขวนนะครับ
ด้วยอาศัยบุญบารมีเขาเนี่ยละ จะได้เฮ็ดจะได้สร้างเนาะ จะได้เฮ็ดจะได้สร้างเฮา
สง่าสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
มันต้องบ่
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กน้อยเองนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจและความสวยงามอีกมากมายที่วัดถ้ำผาแดงแห่งนี้ ก่อนจบนะครับผมก็ฝากคำของท่านพระอาจารย์มั่นที่ว่า
การปฏิบัติจิตถือเป็นเรื่องสำคัญ การทำจิตให้สงบถือเป็นกำลัง
การพิจารณาอริยสัจถือเป็นการถูกต้อง การปฏิบัติข้อวัตรมีการฉันหนเดียวเป็นต้น เป็นทางพระอริยะ ผู้เดินผิดทางย่อมไม่ถึงที่หมายคือพระนิพพาน
ขอจบแบบอิ่มบุญนะครับ และตะลึงกับความสวยงามของวัดถ้ำผาแด่นแต่เพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ